สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดเซฟวันเช่นเคยนะครับ มาขายต้นไม้ที่ตลาดนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ มาชมต้นไม้ที่ร้านผมเองนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับก็จะมีนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาตั้งร้านกันหลายร้านแล้วนะครับ วันนี้ ตั้งเสร็จเร็วนะครับ เพราะว่าอากาศแจ่มใสไม่มีฝนนะครับ วันนี้ มีหลายหลายร้านเลยนะครับ บางร้านก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ บางร้านก็ไม่สะดวกที่จะส่งออนไลน์นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็ได้แต่ไม้เล็กๆมานะครับ วันนี้มีแต่ไม้เล็กๆทั้งหมดเลยนะครับ กระถางสามนิ้วแล้วก็สี่นิ้วนะครับ ราคาห้าสิบบาททุกกระถางนะครับ วันนี้ ค่าส่งนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทนี้คือใส่ได้ประมาณ หกต้นนะครับหกกระถางแบบนี้เลยนะครับ ครับมาเริ่มต้นที่ม้าเวียนเลยนะครับ ม้าเวียนจะเป็นตระกูล ลิ้นมังกรหรือว่าแคคตัสนี่แหละครับ ผมไม่มั่นใจ เหมือนจะลิ้นมังกรนะครับตระกูลลิ้นมังกรนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ วันนี้มีราคาห้าสิบบาทนะครับ ทุกกระถางเลยนะครับ ราคาเดียวเลยนะครับ วันนี้จะเป็น หมกกวกมรกตนะครับ ราคาห้าสิบบาทนะครับไซส์เล็กๆนะครับ เป็นตัวเขียวนะครับ ไม่ด่างนะครับ ก็จะมีช้อนเงินช้อนทองนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์กระถาง เล็กๆนะครับ กลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีสองกระถางนะครับ แล้วก็เป็นกระถางขาวครับ แล้วก็มีภูงาช้างนะครับ กระถางละห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีห่อทองห่อซับนะครับ ตัวนี้เป็นไม้แดดลำไรทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ้าถ้าไหนมีเป็นไม้แดดจะแจ้งนะครับ แต่วันนี้ น่าจะเป็นไม้แดดลำไรทั้งหมดนะครับ จาก การตรวจสอบแล้วนะครับ เป็นไม้แดดน้อยหรือแดดลำไรนะครับ ตัวนี้ห่อทองห่อซับนะครับ สนใจต้นไหนนะครับ สามารถแคปหน้าจอหรือว่าทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอนะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นรวยไม่เลิกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเขียวนะครับ แต่ว่าต้นแม่เขาด่างนะครับ สามารถนำไปลุ้นได้เลย บางต้นก็จะมีละด่างนิดนึงนะครับ ขีด ขีดขีดเหลืองแบบนี้นะครับ ราคาห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าตัวด่างแปดสิบบาทครับ แต่วันนี้ไม่มีนะครับ รวยไม่เลิกนะครับแล้วก็จะมีกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ กุมารแดงนะครับต้นนี้ ต้นนี้ค่อยเป็นกุมารทองนะครับ อันนี้เลี้ยงไว้แดดลำไรนะครับแดดข้างบ้านแดดเช้าหรือแดดเย็นนะครับแดดอ่อนๆนะครับควรมีสแลนนะครับช่วย ป้องกันแสงแดด นะครับจะดีมากนะครับถ้าถ้าแดดแรงเกินไปเขาจะใบไหม้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับลิ้นมังกรเลี้ยงในห้องได้นะครับเลี้ยงในบ้านได้นะครับแล้วก็ เลี้ยงแดดแรงก็ได้ตัวนี้ทนทานมากครับ ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรแคระนะครับ ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรกึ่งแคระนะครับก็คือเขาจะใบบิดๆเกลียวๆนะครับ ทักมาดูต้นแม่ได้นะครับตัวนี้ราคาห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีขี้ปลาวาฬนะครับ ขี้ปลาวาฬไซส์เล็กนะครับห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ลิ้นมังกรเขียวมรกตนะครับ แล้วก็จะมีรวยล้นฟ้านะครับ Pepper Cherry Red นะครับตัวนี้ มีหลายกระถางนะครับ จัดมาแบบจุกเลยนะครับวันนี้ไม้ไซส์กระถางเล็กๆนะครับราคาเบาๆนะครับห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้คือข้าวตอกพระร่วงนะครับตัวนี้สามารถเลี้ยงเป็นบอนไซเลี้ยงแดดแรงได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นดอกสีชมพูคล้ายๆดอกซากุระนะครับ แล้วก็จะมีอุดมทรัพย์นะครับ อุดมทรัพย์นะครับ เล็บพุดด่างแคระนะครับใบแคระนะครับแต่ว่าต้นก็ไม่ได้ไม่ได้แคระมากนะครับเลี้ยงไปนานๆเขาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าใบเขาแคระเขาจะมีใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟิร์นก้านดำนะครับ เฟิร์นก้านดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ลักษณะใบเขาจะสวยสวยดีนะครับ แล้วก็ก้านเขาจะดำนะครับ แล้วก็จะมีเฟิร์นใบเงินนะครับ ตัวนี้เลี้ยงแดดน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไตรคัลเลอร์นะครับ ราคาห้าสิบบาทนะครับ ต้นใบแรกก็จะมีแต่คัลเลอร์ก็จะมีสามสีนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะสีขาวก็จะติดน้อยนะครับ ก็จะแต่ละใบก็จะลายไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้เมื่อก่อนแพงมากครับนี่ราคาห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีวันเสือพานนะครับ ตัวนี้ต้นใหญ่สวยมากนะครับใครยังไม่มีสะสมสามารถสะสมได้เลยนะครับเลี้ยงง่ายด้วยครับ ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์เบิลม้าเขียวนะครับ ตัวนี้หลุดด่างห้าสิบบาทตัวด่างก็มีนะครับราคาเดียวกันหมดเลยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เลี้ยงแดดลำไรนะครับจะสวยมากนะครับเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีไวโอลีนนะครับ ไวโอลีนนะครับตัวนี้เป็นฟิโลนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ นี้ก็จะเป็นนางพญาไร้ใบนะครับห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันที่โชคเก้าชั้นนะครับตัวนี้จะมีลักษณะขอบใบ นะครับสี ม่วงๆนะครับ นี่เป็นใบทรงใบยาวนะครับสวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้ก็ใบยาวนะครับ นี้ใบอ้วนๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้แบบยาวมากครับสวยมากตัวนี้คือต้นใหญ่นะครับ เราก็จะมีบัวอเมซอนนะครับบัวอเมซอนด่างนะครับตัวนี้สามารถเลี้ยงน้ำได้เลยนะครับ แช่น้ำเลี้ยงมันบัวนะครับ เราก็จะมีดอกสีขาวเล็กๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวด่างนะครับ ราคาห้าสิบบาทครับ เราก็จะมีโพลงยานะครับ ราคาห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ โพลงยาจะเป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ ให้เขาให้เลื้อยขึ้นเสานะครับแล้วก็สวยงามมากครับ แล้วก็จะเป็นฟิโลนะครับฟิโลก้ามกุ้งนะครับ ก้ามกุ้งเขียวนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ พอใบใหญ่เขาจะสวยมากนะครับตัวนี้ ให้ขึ้นเสานะครับตัวนี้ เป็นไม้แดดลำไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้วยพัดแคระด่างนะครับ อันนี้จะเป็นด่างกระจายนะครับ ไม่ไม่ใช่ด่างป้ายนะครับ ไปลุ้น ต้นลูกอีกนะครับ หรือลุ้นใบต่อไปนะครับ ว่าเขาจะด่างแบบไหนนะครับ วันนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นว่านเมตตาตัวนี้ขออภัยด้วยครับที่บอก เอ่อไปต้นคลิปนะครับ ว่าห้าสิบบาททุกต้นแต่ตัวนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ วันนี้เป็นไซส์กระถางเล็กนะครับ ปกติผมขายหนึ่งร้อยบาท ถ้าไซส์กระถาง อ่าหกนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์กระถางเล็กสำหรับ อ่าราคาเบาๆนะครับ ว่านเมตตามหานิยมนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ อ่านิยมปลูกไว้ประดับบ้านนะครับ เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้แดดลำไรเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครสนใจต้นไหนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ต้นไม้ให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจต้นไหนนะครับ ก็ทักหาผมหรือโทรหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ และให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ